สวัสดีครับผมเรานำเพื่อนๆทุกท่านมารับชมการจำลองแมตช์การแข่งขันศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ดึกประจำวันเสาร์ที่ ห้า มีนาคมเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับถ่ายทอดสดผ่านทาง True Premier ฟุตบอล หนึ่ง และ สอง ครับลิเวอร์พูลเปิดถิ่นแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับในส่วนของผู้ฝึกพากย์บรรยายผ่าน FIFA ยี่สิบสอง PlayStation ห้า ครับเป็นแอดมินเก่งจาก Channel YouTube KENG pcgamer กันเช่นเคยนะครับถูกใจฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องของเราไว้อีกสักช่องนะครับไว้ดูเพื่อรับชมเพื่อความบันเทิงก่อนจริงครับคลายเครียดกันไปก่อนที่จะได้ดูแมตช์จริงในวันเสาร์นี้นะครับผมก็สำหรับเจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับผลงาน ยี่สิบหก นัดในฤดูกาลนี้ครับเก็บไปได้ หกสิบ แต้มนะครับอยู่อันดับที่ สอง ของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษตามแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ หก แต้มแล้วก็แข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัดนะครับส่วนเวสต์แฮมครับทีมเยือนวันนี้ อยู่อันดับที่ ห้า ของตารางนะครับ ยี่สิบเจ็ด นัดผ่านไปเก็บได้ สี่สิบห้า แต้มนะครับก็ลุ้นช่วงชิงพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้อย่างเต็มตัวสำหรับเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วครับ รอกันสักครู่นะครับเราจะได้ลุ้นกันแล้วว่ารายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงของทั้งสองทีมวันนี้จะเป็นอย่างไรแล้วครับ บรรยากาศที่แอนฟิลด์นะครับ อ่ะก็มาดูรายชื่อของฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลกันก่อนนะครับประตูเป็นอาริซงเบเกอร์ครับกองหลังมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนโคนาเต้เวอร์จิลฟันไดแอนดูโรเบอร์สันนะครับกลางมีเอเลียตฟาบินโยจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับสามประสานเป็นโมเมซาร่าซาโดมาเน่และลุยดิอาสครับสี่สามสามของลิเวอร์พูลครับ ฟอร์มกำลังร้อนแรงนะครับคว้าแชมป์รายการคาราบาวครับมาล่าสุดแล้วครับส่วนฝั่งเวสต์แฮมทีมเยือนครับประตูเป็นลูคัสฟาเบสกี้กองหลังมีเบนจอห์นสันเครกตอสันเคิร์สซูมาอารอนเคสเฟลครับกลางมีเดแคนไลส์โทมัสซูเชกสามแนวรุกปาโบฟอร์นาวมาเดลลันซินีจารอดโบเวนและกองหน้าเป็นมิเคลอันโตนิโอครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับของเวสต์แฮมกุนซือเดวิดมอยส์ครับ ครับขอบคุณคุณผมลูกหนังด้วยนะครับที่แนะนำแมตช์นี้มาให้กับ channel ของเราได้ฝึกพากย์บรรยายครับขอบคุณทุกท่านด้วยที่อาจจะไม่ได้ขึ้นรายชื่อให้ขอบคุณจากใจนะครับรับชมกันเพื่อความบันเทิงก่อนจริงครับเพื่อวังอลังการอย่างไรหรือว่ายิงประตูกันน้อยอย่างไรไว้ไปว่ากันของจริงอีกครั้งหนึ่งครับผมเที่ยงคืนครึ่งคืนวันเสาร์นี้ทาง True Premier ฟุตบอลหนึ่งและสองครับ เกมกำลังจะเริ่มแล้วจะเป็นฝั่งของเวสต์แฮมครับทีมเยือนได้เริ่มก่อนนะครับ อ่ะครับเกมเริ่มเวสต์แฮมทีมเยือนครับได้เขี่ยเริ่มก่อนบุกจากซ้ายไปขวาแล้วโอ้โหจ่ายบอลมาเสียเจอลิเวอร์พูลดักได้ ลิเวอร์พูลเจ้าบ้านครับมาในชุดสีแดงบุกจากขวาไปซ้ายบอลของลิเวอร์พูลถึงเฮเดอร์สันแล้วให้มาดิอาสปล่อยถึงมาเน่แล้วป่าที่ดิอาสหักกลับเข้ามาย้อนหลังโอ้โห ว่าเข้าชาร์จไม่โดนบอลครับ การของโมเมดซาลาห์มุสโก ลันซีนี่หลอกฟานไดแล้วก็ ยังหนีไม่พ้นแล้วครับเจอตามบี้มาก่อนแล้วลันซินี่เลือกมาด้านในฟอร์ดาวให้กับลันซินี่มาที่เคสเวลลันซินี่ ผ่าไปเองโยกหนีเทนมาได้แล้วหลุดมาทางซ้ายแล้วเปิดมาจากมานี้ได้โขกแล้วโอ้โห กดลงพื้นแต่ว่ากลายเป็นโดนบางไปเลยครับโอกาสของเวสต์แฮมครับน่าเสียดายครับเมื่อสักครู่ครับโอ้โหเจ้าบ้านเกือบจะโดนเหมือนกันแล้วครับ Player to watch ในเกมนี้ฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับเป็นซาดิโอมาเน่ครับ ลูดิอาสขึ้นโคนาเต้เฮนเดอร์สัน ให้ฟาบินโย เลือกมาที่เอเลียต แล้วเอากลางฟาบินโยให้กับมาเน่ มาเน่ยังพลิกไปได้ครับเฮนเดอร์สันเสียหลักลื่นแล้วแล้วถึงมาเน่กัดโอ้โหเล่นกับซาร่ายังได้อยู่แล้วเฮนเดอร์สันยาวไปแล้วครับเจอฝั่งของเวสต์แฮมดักแล้วบอลถึงอันโตนิโอรีบไปหน่อยครับฟานไดหนุนมา ซูเชกช่วยดักได้เดแคนไลส์แก้ไขครับฟอร์นาวคืนเดแคนไลส์เล่นกันเร็วครับคู่นี้ ซูเชกมาถึงโบเว่นคืนอันโตนิโอแล้วดูลันซินี่ตรงกลาง ต้องย้อนที่เดแคนไลส์ดูช่องมาที่อันโตนิโอกลับมาที่ลันซินี่โอ้โห โอ้ตรงกลางครับแต่ว่า อาริซงเบเกอร์แล้วครับ โอ้ช่วยลิเวอร์พูลไว้ได้ยังไม่โดนเวสต์แฮมบุกมานำนะครับตั้งแต่ช่วงสิบสี่นาทีแรกครับแต่ว่าได้ลุ้นต่อเตะมุมครับทีมเยือน โบเว่นเปิดมาแล้วลุยดิอาสช่วยเกมรับมงตั้งมาแล้วโอ้โหกลายว่าจังหวะนี้เอาชนะโบเว่นไว้ได้ ก็ไปข้างหน้าลำบากต้องคืนตั้งใหม่ครับฟันได้ ออกมาซ้ายลุยดิอาสดิอาสจะขอจี้เล่นงานจอห์นสันไม่ได้ ซูเชกอากาบอลของเวสต์แฮม ยังสู้กันอยู่นะครับทั้งสองทีมลิเวอร์พูลก็ยังตั้งเกมของตัวเองไม่ได้ฟาบิโยคืนฟานไดตั้งใหม่ที่โคนาเต้ เล่นกับเอเลียตคืนโคนาเต้แล้วครับ ตรงกลางฟาบิโยเอเลียตขยับมาแล้วมานี่ให้ที่ซาร่าซาร่า <laughs> เห็นเฮนเดอร์สันมาเจอดักไว้ได้ก่อนแล้วครับ ผู้พยายามจะเล่นเร็วนะครับฝั่งของลิเวอร์พูล โรเบอร์สันช่วยดักไว้ก่อนฟันได โรเบอร์สัน เลือกหาช่องให้กับเฮนเดอร์สันอ่าครับดูลูดิอาสคืนเฮนเดอร์สัน สลับกันกับดิอาสเราเลือกช่องกลางที่มานี่ได้ปั่นแล้วก็โอ้โห ยืนกันห่างครับแนวรับของเวสต์แฮมรับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับของลิเวอร์พูลจาก ซาดิโอมาเน่ครับนาทีที่ยี่สิบห้าครับ โอ้ได้ประตูขึ้นนำจะได้ครับฝั่งของเจ้าบ้านยืนกันห่างแล้วเนี่ยครับไม่มีใครตามมาเน่ครับแล้วขยับมารับบอลแล้วเห็นช่องนี้ปั่นเลยครับ ฟาเบสกี้ไม่ทันจะได้ขยับแล้วครับ คือพอเห็นบอลนี้ก็ไปไม่ทันเลยครับว่ามานี่มุมมันเปิดกว้างนะครับ มีเวลาให้เลือกยิงได้แล้วก็หนึ่งศูนย์ครับลิเวอร์พูลได้ประตูแล้วครับ เพื่อนๆเชียร์ทีมไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปก็ร่วมทายสกอร์ร่วมสนุกร่วมกันนะครับ เดแคนไลส์ โอ้ไหลจังหวะนี้ลันซินี่มาอันโดต้องเร่งจะตีเสมอให้ได้ทีมเยือนอาครับแล้วก็เปิดมาได้ขึ้นมงมีโคนาเต้เข้าถึงก่อนล็อบซูเชก นั่นเอาชนะมาเน่ได้เดแคนไลส์ไหลซิมาเข้าขวาแล้วให้มา <laughs> มีโคนาเต้ขวางอันโตนิโออยู่ครับ ที่โรเบร์ตสัน ยังไม่ไปข้างหน้าครับเลือกตั้งกับฟาบิโอคืนฟันได้ เกมมาสามสิบนาทีครับลิเวอร์พูลนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเอเลียตเลือกฟาบินโญแล้วจะจ่ายเร็วให้กับมาเน่ติดเดแคนไลส์ซูเชก เจอบีบซูมาแก้ไขได้ครับ ตรงกลางลันซินี่ ลันซินี่เจอเฮนเดอร์สันตามมาแล้วช่วยกันรุมครับทางฟานไดเฮนเดอร์สันบอลถึงมาเน่อาครับไปกับบอลมาเน่ให้ซาร่าทางขวาซาร่าจะหนีเคสเวล <laughs> กะว่าจะแต่เราไปต่อซาร่าไม่ผ่านเคสเวล ลันซินี่ วางยาวครับเอาน้ำหนักได้แล้วเข้ามาในกรอบเขตโทษดูอันโตนิโอ ย้อนขึ้นมามีฟอร์นาวให้กับโบเว่นรับบอล <laughs> ไปถึงอาริสัน พยายามจะหาโอกาสจบทำประตูฝั่งลิเวอร์พูลให้ได้ครับตีเสมอให้เร็วที่สุดฝั่งเวสต์แฮมแต่ว่าจังหวะสุดท้ายทำได้ไม่ดีแล้วลิเวอร์พูลขึ้นมาใหม่อาโอกาสของมาเน่ยิงไกลครับ มากระโดดเข้าทางของเฮเดอร์สัน เฮเดอร์สัน พลิกไม่ได้คืนโรเบอร์สันครับให้กับดิอาสดิอาสมาเฮนเดอร์สันแล้วเฮนเดอร์สันในกรอบเจอเสียบโอ้โห แบบนี้ โอ้เสียหายเลยครับโทมัสซูเชกเหลืองครับแล้วก็น่าจะเป็นจุดโทษด้วยครับ เดี๋ยวดูช็อตนี้เช็คความชัดเจนนะครับก็โอ้โหไม่โดนบอลเลยครับซูเชกก็ต้องต้องยอมรับไปแล้วครับว่าไปเถียงมากนี่คำตัดสินอาจจะเปลี่ยนได้นะครับอ่ะก็เป็นจุดโทษครับของลิเวอร์พูลและรับที่สังหารโดยโมเมซาร่าแฟนๆก็ลุ้นประตูที่สองแล้วครับ ดูซาร่าดวลกับฟาบิสกี้เลือกที่ซาร่าแล้วหยอดไปเอาโอ้โห โอ้กันว่าสองประตูต่อศูนย์ครับดูเหมือนจะเบาแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับฟาบิสกี้ครับ โอ้โหไป ชิปแบบนี้ไปทางขวาด้วยนะครับซาร่า โอ้ถ้าอยู่ตรงกลางนี่ตรงตัวของ ฟาบิสกี้ครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูภาพช้าว่าจังหวะที่จะพุ่งไปเซฟเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับ ดูที่ซาร่าก่อนแล้วโอ้โหจังหวะขยับนิดเหมือนจะเดาใจว่าจะไปอีกทางแล้วซาร่าเลือกฝั่งตรงข้ามครับกลายว่ากลับมาแล้วมันไม่ทันแล้วครับเนี่ยครับฟาบิสกี้โอ้โห สองประตูต่อศูนย์ครับ ยิงแบบนี้แฟนๆก็มีเสียวแล้วครับโมเมดซาร่าครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าของจริง กับในการจำลองแมตช์เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับก็รับชมกันผู้ชมไปก่อนครับเกิดอะไรขึ้นในนี้ของจริงก็ว่ากันอีกครั้งหนึ่งครับ อ่ะครับ สองศูนย์ ครับลิเวอร์พูลได้ประตูที่สองจากโมเมดซาร่าครับ ครึ่งแรกเหลือไม่ถึงห้านาทีแล้วแต่แค่ไลส์ก็ยังสู้ต่อไปครับฝั่งของเวสต์แฮม คริสเวล ลันซีนี่อันโตนิโอหลอกได้ สวยมาถึงฟอร์นาครับเปิดมาได้ซัดโอ้โหก็ยังติดอลิสซงเบเกอร์ครับเสียไปเลยว่าใช้ขาช่วย โอ้โหไม่ใช่ว่าโอกาสของพวกเขาไม่มีนะครับเวสต์แฮมแต่นี่ครับยังมีอลิสันครับช่วยลิเวอร์พูลไว้ได้อยู่ โอ้แล้วก็จบครึ่งแรกครับเป็นเจ้าบ้านครับนำอยู่สองประตูต่อศูนย์แล้วก็เวสต์แฮมไม่ใช่ไม่มีโอกาสที่จะได้ประตูนะครับแต่ก็ยังไม่ผ่านมือของอาริสันแล้วครับแล้ววันนี้ก็ไม่ใช่วันที่เป็นฟอร์มที่ดีนักเท่าไรของมิเกลอันโตนิโอครับเดี๋ยวไปพักครึ่งกันสักครู่ครับก็จะกลับมาชมกันต่อในครึ่งหลังอีกสี่สิบห้านาทีดูว่าจะแก้เกมสู้กันอย่างไรทั้งมอยแล้วก็คล็อปนะครับ อาครับสัญญาณกลับมาแล้วกับชมกันต่อครับในครึ่งหลังครับลิเวอร์พูลมีเปลี่ยนตัวครับส่งอเล็กซ์ออกเลตเชมเบอร์เลนมาแทนจอร์แดนเฮเดอร์สันครับในช่วงต้นครึ่งหลังนะครับ จะเบาใจในส่วนประตูที่นำอยู่ สองศูนย์ ก็พักเฮเดอร์สันไว้ก่อนครับเอเลียตให้กับมาเน่มาเน่บังแล้วไปเองครับเราเลือกมาซ้ายที่ดิอาสคืนมาที่มาเน่กับดิอาสเจ้าตัวเปิดโอ้โหติดเบนจอร์สันเข้าทางมาเน่เล่นกับดิอาสแล้วให้มามาเน่ซัด <laughs> บทไปหน่อยครับว่าได้จบด้วยครับต้นครึ่งหลังของมาเน่ คาเปสกี้โอ้โหควางมาเจอลิเวอร์พูลบีบหนักเพรสมาแล้วแก้ได้กาดของมาเน่โอ้โห โอ้สามประตูต่อศูนย์ครับความเร่งรีบของคาเปสกี้ก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมอาจจะไม่พร้อมแล้วกันว่าเสียสมาธิไปโดนประตูที่สามเลยครับจากซาดิโอมาเน่ครับ ไปเร่งรีบแล้วขาดความแน่นอนนะเพื่อนไม่พร้อมด้วยแล้วต้องชมครับแม่เอเลียตเนี่ยรอซ้อนอยู่แล้วครับแล้วบอลถึงมาเน่นี่ก็เจ้าตัวซัด ฝ่ามือของปาเปสกี้ไปไม่พลาดครับซาร่าที่เห็นเราต้องหลบไปนะครับ โอ้สามศูนย์ครับ ฟอร์มร้อนแรงครับช่วงนี้ลิเวอร์พูล เอาครับเปลี่ยนเลยครับฝั่งของ เวสต์แฮมครับถอดลันซินี่ออกแล้วก็เป็นนิโคลาบลาซิชครับลงมาแทน ก็ต้องแก้ต้องปรับสู้ไปแหละครับเพราะตามอยู่สามประตูแล้วตอนนี้ โฟนาวคือสามแนวรุกวันนี้ในแดนหน้าครับสนับสนุนช่วยกันกดดันฝั่งแนวรับของลิเวอร์พูลได้ไม่เท่าที่ควรแล้วมีโอกาสก็ทำไม่ได้ด้วยนะครับในช่วงครึ่งแรก ความเฉียบขาดในการจบสกอร์แล้วครับ ล้ำหน้าครับจังหวะนี้จะเติมของอารอนคริสเวล ฟรีคิกของลิเวอร์พูลครับเทรนต์เล่นสั้นกับโคนาเต้เซตขึ้นไปใหม่ครับลิเวอร์พูลก็เล่นสบายขึ้นครับนำอยู่สามประตู ฟาบิโญ เลือกฟานไดเชมเบอร์เลนนี่เล่นประคองได้เลยนะครับ มีเกมสำคัญสำคัญรออยู่อีกมากมายครับมาเน่มาที่เชมเบอร์เลนเอาแล้วพลิกมาซัดเลยครับโอ้โห โอ้อยู่ไกลแบบนี้ครับเชมเลนว่าลงมาแล้วทำประตูได้ด้วยครับสี่ประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โห ลูกยิงไกลนี่เจ้าตัวก็มีโอกาสก็จะชอบลองส่องอยู่แล้วนะครับแล้วสุดสวยครับประตูนี้ของอเล็กซ์ออกเลตเชมเลนครับ จากมาเน่ครับให้มาเหมือนจะมีดิอาสวิ่งหลอกทำทางให้แต่เจ้าตัวเลือกแล้วแต่งเข้าขวาแล้วซัดไกลเลยครับ โยกนิดเดียวครับแล้ว ดูครับเชมเลนยิงหนักยิงแรงอยู่แล้วด้วยนะครับเจ้าตัว สี่ประตูต่อศูนย์ครับในการจำลองแมตช์ผ่าน FIFA ยี่สิบสอง ของ channel ของเรานะครับ โอ้สถานการณ์เวสต์แฮมยังไม่ดีขึ้นแล้วก็หนัก
Alex Oxlade-Chamberlain.
ยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับ ฟอร์นาวคืนเดแคนไลส์ ครับให้มาแล้วอันโตนิโอเปิดข้ามมาคริสเวลทางซ้ายเอสเวลเปิด ดูแล้วได้ยิง <laughs> ยังติดบล็อกอยู่ครับฝาบินโยเคลียร์ก่อนดูลิเวอร์พูลก็เกมรับก็มีจังหวะให้เวสต์แฮมได้ลุ้นบ้างเลยก็ยังช่วยกันเคลียร์ออกมาไว้ได้นะครับ ตั้งใหม่ครับฟาบิโย เลือกเอเลียดเราข้ามมาให้กับซาร่าฉกบอลจากเท้าไปเรื่อยๆครับเคสเวลไปพลาดซาร่าดีดคืนมาแล้วเอเลียดช้ายังแย่งคืนกลับมาได้จะดีดให้กับซาร่าก็ติดฟอร์นาวเอาไปคืนโอ้โหฟาเบนสกี้ต้องต้องเคลียร์นี้ก็เล่นยากเลยครับแล้วลิเวอร์พูลบีบหนักคืนถึงฟาเบนสกี้ เล่นกันหน้ากรอบเขตโทษนี่มีหวาดเสียวครับ โบเว่นนะครับ แกะหนีออกมาได้บรันซิชซูเซก มาถึงอันโตนิโอสายมีขยับไปแล้วอันโตนิโอรอว่าผู้ล้ำหน้าครับมีช่องสอดขึ้นมา วารันซิช ดึงโยกกลับมาเจอ โกนาเต้ดักได้แม่นยำเลยก็จังหวะเมื่อสักครู่ครับ เอเลียด โคนาเต้ ก็เล่นช้าลงไปเลยครับฝั่งของลิเวอร์พูลครับสี่ประตูนี้ก็น่าจะการันตี สามแต้มของเขาแล้วดูการของหมานี่แล้ว โอ้ ตรงๆของฟาเบนสกี้ครับมาสะดุ้งได้เอาแล้ว คว้างมาไม่
The owner of the blue car parked outside reception, please move it immediately.
ตรงเพื่อนอีกแล้วครับ ชิเวเลน ถึงเอเลียโอกาสของหมา นี่จับยาวไปก็เคสเวลมาดักได้แล้วจ่ายเสียโอกาสที่หมานี่ครั้งหนึ่งครับโอ้
Thank you.
โอ้ยิ่งเล่นความแม่นยำหดหายไปเยอะครับเวสต์แฮมครับ สถานการณ์มันตามอยู่แล้วก็ต้องเร่งนะครับ แล้วก็ต้องหวาดระแวงจะเจอลิเวอร์พูลบีบมาแล้วก็ดักได้นี่ก็เกือบจะโดนลูกที่ห้าครับฟาเบนสกี้ช่วยไว้ได้นะครับ เอาครับเตะมุมของ ลิเวอร์พูลครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์โน
Substitution for Liverpool.
มี เปลี่ยนครับฝั่งของลิเวอร์พูลครับ
Coming off the pitch, number sixty-seven, Harvey Elliott,
ส่ง เจมส์มิลเนอร์ครับ ลงมาแทน
to be replaced by
ฮาวีเอเลียตครับนาทีที่เจ็ดสิบสอง
number seven, James Milner.
น่าจะ มาใช้ การ เก็บบอลในแดนกลางนะครับเราเราได้โขกด้วยครับ <laughs> โอ้ตรงตัวของฟาบิสกี้ ก็ดูจะผ่อนผ่อนไปแล้วด้วยครับฝั่งของลิเวอร์พูลแล้วนี่ครับไปฝั่งนี้เสียตลอดครับต้องชมฟาบิโยครับวันนี้ ทำงาน หน้าที่ของตัวเองได้ยอดเยี่ยมในแดนกลางนะครับคอยตัดจังหวะที่เวสต์แฮมจะเล่นเร็วแล้วก็ตอบโต้กลับพวกเขานะครับ ฟรีคิกของเวสต์แฮมครับเจ็ดสิบสี่นาทีครับลิเวอร์พูลนำอยู่สี่ประตูต่อศูนย์ครับในแมตช์จำลองแมตช์นี้นะครับ เคอร์ซูมารับจากดอสันแล้วซูมาวางยาวมาแล้วโอ้โหอันโตนิโอครับขึ้นเก็บไม่ได้บอลมาถึงอาริสัน ให้มาไปทางซ้ายครับโรซัน เชเบเลนออกมาที่ดิอาสคืนโรเบอร์สันเนี่ยลิเวอร์พูลก็ไม่เร่งแล้วนะครับ ฟันไดให้ฟาบินโยมานี่รับดูครับโอกาสของเชมเบอร์เลนที่มาแล้วซัดโอ้โห ประตูที่ห้ายังไม่มาครับโอกาสของเชมเบอร์เลน โอ้โหนี่เลยที่มา จะ ซัดใส่ฟาบินสกี้แล้วครับแต่ว่าข้ามคานไปครับเชมเบอร์เลน เอ่อยิงเน้นความแรงนะครับ
Substitution for Liverpool.
อัดเข้าไป
Coming off the pitch,
ลิเวอร์พูลเปลี่ยนอีกหนึ่งครับ
number five, Ibrahima Konate, to be replaced by
ส่งเจลมาติฟ ครับลงมาแทนอิบราฮิ มาโคนาเต้ครับนาทีที่แปดสิบนะครับ
number thirty-two, Joel Matip.
มีเกมสำคัญรออยู่ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับสำหรับลิเวอร์พูล เดแคนไลส์ ดูโอ้โหเราไปเสียบอลแม่ โอ้มานี่ล้ำหน้าเลยครับช็อตนี้ กลับมาไม่ทันนะครับ เกมนัดที่สองรอบสิบหกทีมก็จะเจอกับอินเตอร์
Substitution for West Ham United.
มิลานนะครับเจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับ
Coming off the pitch, number twenty-eight, Thomas Soucek, to be replaced by
อ่าก็มีเปลี่ยนฝั่งเวสต์แฮมครับ
number sixteen, Mark Noble.
ส่งมาร์คโนเบิลลงมาแทนโทมัสซูเชคครับนาทีที่ แปดสิบสองครับ ก็ดูจะ ไม่ได้เร่งแล้วด้วยครับฝั่งของเวสต์แฮมแต่ก็พยายามนะครับเดคไลส์ มาโนเบิล โบเวนไอราซิชครับออกมามาร์คโนเบิลครั้งหนึ่งเดคไลท์จ่ายแล้วฟันได <laughs> อ่านรอดักแล้วก็ช่วยกันบีบนะครับ ซาร่า ไอกับมาเน่มาเน่ย้อนคืนโรเบอร์สัน มิลเนอร์มาที่มาเน่คืนมิลเนอร์แล้วครับ ข้ามมาโรเบอร์สันมาอยู่ทางขวาครับตอนนี้ครับโรเบอร์สัน โอ้เคสเวล ฟอร์นาวอ่ะครับต้อง พาไปเร่งขอประตูตีแค่แตกสักหนึ่งประตูก่อนครับเวสต์แฮม อ่ะครับอันโตนิโอฟาบิโอดึงแล้วก็ปล่อยครับแล้วมาร์คโนโบได้อัด ติดบล็อกก่อน อ่ะครับดิอาซ เชมเบอร์เลนจังหวะเกี่ยวเอาเอาตัวรอดหนีมาได้ครับมานี่มานี่บังแล้วให้ซาร่าเคาะคืนมิลเนอร์ปล่อยให้กับเชมเบอร์เลน เทรนโยกไปอยู่ทางซ้ายนะครับ ดิอาซโอ้โหจังหวะพลิกหนีสวยครับดิอาซมาเลยครับการเล่นกับเชมเบอร์เลน เปิดกลับมาทดห้านาทีนะครับในครึ่งหลังเชมเบอร์เลน คืนดิอาซ แล้วดูดิอาซเจ้าตัวยังไม่เปิดนะครับดูโอกาสมาเชมเบอร์เลนเปิดมาที่ซาร่าโอ้โห โอ้ยยิงประตูเพิ่มได้นะครับลิเวอร์พูลเป็นห้าประตูต่อศูนย์แล้วครับจากโมฮาเหม็ดซาร่าประตูน่าจะเป็นประตูปิดท้ายของเกมแล้วครับ โอ้เล่นกันนานฝั่งของเวสต์แฮมก็ไม่ได้จะไล่แล้วเปิดมาครับบอลถึงซาร่าครับ โอ้ได้ประตูเพิ่มนะครับลิเวอร์พูล โอ้ฟาเบนสกี้ครับ ก็ทำเต็มที่แล้วนะครับฝั่งของเวสต์แฮมครับ เจอประตูที่ห้าของลิเวอร์พูลไปครับปิดท้ายครับจากโมฮาเหม็ดซาร่าครับ แล้วก็จบเกมนี้ไปแล้วครับเป็นว่าในการจำลองแมตช์ลิเวอร์พูลเอาชนะเวสต์แฮมไปได้ห้าประตูต่อศูนย์นะครับอย่างไรก็ไม่รู้ของจริงจะเป็นแบบไหนไว้ไปรับชมกันด้วยนะครับรับชมแล้วถูกใจฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องเก่ง PC Gamer ไว้กันอีกสักช่องนะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณไว้ล่วงหน้านะครับไว้มีโอกาสมาเจอกันใหม่ในแมตช์ต่อๆไปครับผมจะเป็นทีมใดนั้นก็ ฝากลุ้นฝากตามเชียร์ กดไลค์กับเราด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับแมตช์นี้ลาไปก่อนมีความสุขในการรับชมฟุตบอลนะครับคู่นี้แข่งจริงค่ำคืนวันเสาร์นี้ครับเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับทาง True Premier ฟุตบอลหนึ่งและสองลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ